เฮ้ยเด็กลาดกระบังกูมีร้านเด็ดๆมาฝากเวลานี้โฟกซองทีเด็ดอาหารอย่างแจ่มและอีกอย่างหนึ่งนะครับร้านนี้รับจบได้แน่นอนครับไปครับเดี๋ยวไปดูกัน
พอเปิดคลิปมาผมก็ขอฝากหัวใจดวงน้อยๆของผมไว้ที่ร้านนี้เลยนะครับอื้อหือน่ารักเหลือเกิน และผู้คนสังคมในร้านนะครับเป็นกันเองสุดๆครับดีมากๆผมชอบบรรยากาศแบบนี้ ฟุตบอลมีอาหารอร่อยนางฟ้าร้องเพลงไม่เชื่อไปฟังกันดีกว่าครับ
เธอสักวันคงอยากจะพบใคร
เห็นไหมครับผมบอกแล้วว่านางฟ้ามีจริงไปครับเริ่มหิวแล้วไปกินกันดีกว่าเป็นไงครับอาหารของร้านนี้น่ากินไหมครับหน้าตาอย่างสวย
และเมนูที่ผมสั่งมาก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยนะครับไม่ได้แค่เพลงเพราะอย่างเดียวอาหารก็น่ากินด้วยครับไปครับเดี๋ยวเราไปชิมกัน เดี๋ยวเรามาเปิดกันที่หมูสามชั้นคั่วพริกเกลือก่อนเลยครับ โอ้ยเฮีย รสชาติแบบเนี้ยร้านแบบเนี้ยทำถูกต้องแล้วครับรสชาติเข้มๆเค็มหวานหอมพริกหอมกระเทียมเด็ด และเมนูต่อไปตำปูปลาร้าก็ห้ามพลาดครับร้านนี้ อืมอร่อยสดชื่นมาม่ากะเพราหมูสับ ผมน่ารักมากมากกว่ากะเพรามากเมนูนี้เข้ากันสุดๆครับรสชาติเค็มๆมันๆอร่อยครับ เกาเหลาเนื้อเปื่อยมึงดูดิมึงดู โอ้โห มาครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเปื่อยจริงเปล่า ไอ้เหี้ยโคตรเปื่อยว่าดีไม่ดีเนี่ยร้านนี้ทำดีกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวบางร้านอีกหอมเนื้อมากครับเด็ด และเมนูต่อไปครับรับรองส่างแน่นอนต้มซุปเปอร์ร้านนี้ โอ้ยเปื่อยจริง อร่อย โอ้โหคล่องคอ และเมนูนี้สาวๆชอบแน่นอนครับไข่ตุ๋นทะเลรวมนุ่มๆละมุนแน่นอนครับ เป็นอย่างที่คิดไว้เลยครับหอมมันอร่อยมากครับและเมนูนี้วัยรุ่นห้ามพลาดครับซอยจุ โอ้โหเฮียตับกับเนื้อสดโคตรดีอ่ะอร่อย โอ้ my god มาได้ครับร้านนี้ที่เด็ดจริงครับร้านลวกเส้นร้านนี้จะตั้งอยู่ตรงสามแยกสุวรรณภูมินะครับมาทางสุวรรณภูมิก็ได้หรือลาดกระบังก็ได้ครับบอกเลยครับร้านนี้ที่เด็ดจริงครับร้านนี้เปิดทุกวันนะครับดีไม่ดีอาจจะไม่มีวันปิดด้วยนะบอกให้ มากันได้ได้ครับร้านนี้ที่เด็ดจริงครับเพลงไม่กากโคตรดี